สวัสดีครับ นักสะสมคนรุ่นใหม่ คนชอบเหรียญทุกคนทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสมาคม ชาแนล พบกันอีกเช่นเคยกับช่องสมาคม ชาแนล คลิปนี้ก็มีเหรียญชนิดหนึ่งบาท ที่มีความผิดปกติ มาให้ข้อมูลเพื่อนๆได้ติดตามรับชมกัน ก่อนที่จะไปติดตามรับชมความผิดปกติของเหรียญชนิดหนึ่งบาทของรัชกาลที่เก้ารุ่นเก่าพระเศียรเล็ก สามเหรียญนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับทางช่องสมาคม ชาแนล ให้ทางช่องสมาคม ชาแนล มีกำลังใจทำคลิปให้เพื่อนๆได้ติดตามรับชมตลอดไป ครับก็มาพบกับข้อมูลเหรียญ เหรียญแรก เหรียญแรกก็เป็นเหรียญพระเศียรเล็กรุ่นเก่าของรัชกาลที่เก้านะครับ เป็นปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบ เอ้ยขออภัยครับ ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบ นะครับ เลขศูนย์นะครับจะมองไม่เห็นชัดเจน เนื่องจากว่าปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบ ห้าสิบ นี้นะครับ ก็ส่วนมากก็จะเกิดขึ้นอยู่ที่เลขศูนย์ ปั๊มไม่ค่อยติดเลขศูนย์นะครับ นี่คือด้านหลังนะครับ รูปวัด ด้านหลังนะครับ ตรงทอทหารนะครับ ตรงทอทหารนี่จะมีเนื้อเกินนะครับ ตรงทอทหารจะมีเนื้อเกินนะครับ ช่อฟ้า ช่อฟ้าจะไม่แหลมนะครับคำว่าปีคำว่าพศสองพันห้าร้อยห้าสิบนะครับ ตัวหนังสือ ตัวหนังสือจะแตกนะ ตัวเลขจะแตกนะครับ ตัวเลขจะแตก ตัวเลขจะแตกนะครับ เลขสอง เลขห้า เลขศูนย์จะไม่ชัดนะครับ นี่คือด้านหลังนะครับ ด้านหน้านะครับ ก็จะมีเนื้อเกินนะครับ จะมีเนื้อเกินอยู่ที่ชอช้างนะครับ คำว่าเดชนะครับ บนหางบนหางชอช้าง ก็จะมีจุด ไข่ปลา หนึ่งจุด นะครับสวยงามมาก นะครับสำหรับเหรียญ เนื้อเกินปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบ ของ ชนิดหนึ่งบาทของรัชกาลที่เก้า รุ่นเก่าพระเศียรเล็กนะครับ เหรียญนี้ก็ยังไม่มีความนิยม ยังไม่มี การซื้อขาย เนื่องจากว่า เป็นเหรียญแปลกที่มีเนื้อเกินก็นำมาให้ข้อมูลเพื่อนๆ ได้รับชมแค่นั้นเอง ต่อมาก็เหรียญที่สอง เหรียญนี้ ก็จะเป็นเหรียญปีพศสองพัน ห้าร้อยห้าสิบเหมือนกัน นะครับ แต่แต่เหรียญนี้ตัวเลขไม่แตก ตัวเลขไม่แตกแต่เลขศูนย์ก็ เลื่อนลางเหมือนเดิม ช่อฟ้าก็จะไม่แหลม นี่คือด้านหลัง ต่อมานะครับด้านหน้า ด้านหน้าก็จะมีเนื้อเกิน อยู่ที่ขอบเสื้อ ตรงบ่านะครับ เนื้อเกินขอบเสื้อตรงบ่า จะมีเนื้อเกิน เหรียญนี้ก็ยังไม่มีความนิยมไม่มีการซื้อขาย นะครับ ก็มารีวิวให้เพื่อนๆได้รับชมเท่านั้นเอง ต่อไปก็จะเป็นเหรียญสุดท้าย ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเช่นกัน เหรียญนี้เลขศูนย์จะชัดเจน นะครับ เลขศูนย์จะชัดเจนด้านหลัง ไม่มีความผิดปกตินะครับ ด้านหน้า ด้านหน้าก็มีเนื้อเกิน ที่ดวงตา ข้างซ้าย นะครับ นี่คือความผิดปกติมีเนื้อเกินที่ดวงตาข้างซ้าย เหรียญนี้ก็ไม่มี ความนิยมไม่มีการซื้อขาย นะครับช่องสมาคม ชาแนล ก็นำมาทำคลิปให้เพื่อนๆได้ติดตามรับชม สำหรับคลิปนี้ ขอลาไปเพียงเท่านี้ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ